บัตร VIP ก็ทำแบบนี้ไม่ได้ มิลลินั่งประกบแจ็คสันแบบใกล้ชิด ทำแฟนคลับกรี๊ดหนัก เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เลยทีเดียว สำหรับแร็ปเปอร์สาวมิลลิ ดนุภา ที่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย ที่ได้ขึ้นไปโชว์งานเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella สองพันยี่สิบสอง บนเวทีเดียวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมาย ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งงานนี้มิลลิก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง ระเบิดความมันแบบสุดเหวี่ยง แถมสร้างเสียงฮือฮากลางเวที เพราะได้ร้องแรปถึงเมืองไทย ทั้งเสาไฟกินรีต้นละแสนนะซี่ รถไฟไทยสมัยรห้า ใช้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี และกูไม่ได้ขี่ช้าง และที่เรียกเสียงฮือฮาที่สุด คือการชวนชาวต่างชาติมากินข้าวเหนียวมะม่วง โดยมิลลิโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงให้ดูบนเวที ท่ามกลางสายตาของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก จนทำให้แฮชแท็ก แฮชแท็ก มิลลิ Live at Coachella พุ่งทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโลกทวิตเตอร์ และกระแสตอบรับของข้าวเหนียวมะม่วง ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน อย่างไรก็ตามความปังความฮอตของเธอนั้นยังไม่หยุดแค่นั้น เมื่อมีภาพของมิลลิถ่ายประกบคู่กับศิลปินเกาหลีชื่อดังอย่างแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสันก็อตเซเว่นแบบใกล้ชิด เข่าชนเข่า ทำเอาแฟนคลับถึงกับร้องกรี๊ดหนักมาก และก่อนหน้านี้แจ็คสันหวัง ได้เคยเข้ามาคอมเมนต์ทักมิลลิใน ไอ จี และยังกด follow อีกด้วย ทำให้เธอนั้นดีใจสุดขีด แต่ตอนนี้ได้อยู่เคียงข้างตัวจริงแล้ว ซึ่งจะเห็นว่าเธอยิ้มแก้มแตกเลยทีเดียว คนซื้อบัตร VIP ก็ทำแบบเธอไม่ได้จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณค่ะ